ระบุปัญหา ทิ้งขยะให้ลงถัง และทำให้บริเวณแถวนั้นไม่สกปรก ออกแบบแก้ปัญหา จัดทำป้ายทิ้งขยะเพื่อให้ทิ้งขยะให้ลงถังมากขึ้น และบริเวณที่ทิ้งจะต้องไม่สกปรก
รวบรวมข้อมูลของปัญหา 1. มีปริมาณขยะที่ทิ้งมากจนเกินไป 2. ส่งกลิ่นเหม็นในละแวกนั้นๆ 3. จุดทิ้งขยะมีจำนวนน้อย 4. ทิ้งขยะไม่ลงถัง
แนวทางการออกแบบชิ้นงาน 1. เพื่อให้ผู้ที่ทิ้งขยะลงถังให้ถูกต้อง 2. เพื่อให้ไม่เกิดมลพิษหรือสารเคมี 3. ลดขยะที่ล้นถังในถังเดียว
วัสดุอุปกรณ์มี ฟิวเจอร์บอร์ด ไฟ LED โซลาร์เซลล์ กระดาษลัง ปืนกาว คัตเตอร์ ดินสอ ไม้บรรทัด กรรไกร ไม้ไผ่
ขั้นตอนและวิธีการทำ 1. เจาะฟิวเจอร์บอร์ดเพื่อทำเป็นตัวหนังสือ 2. นำสายไฟมาสอดในรูที่เราเจาะ แล้วติดกาวด้วยกาวร้อน 3. นำแผ่นกระดาษลังมาติดทับด้านหลังทั้งสองชั้น แล้วติดด้วยกาวร้อน 4. นำตะปูมายึดไม้ไผ่ให้ติดกับแผ่นป้ายที่ทำไว้ก่อนหน้านี้
วิธีการใช้งาน นำชิ้นงานไปตั้งกลางแจ้งบริเวณถังขยะ จากนั้นกดปุ่มด้านหลังแผงโซลาร์เซลล์ทิ้งไว้ และเมื่อถึงตอนกลางคืนไฟก็จะติด
ทดลองชิ้นงาน จากการทดลองชิ้นงานไม่พบปัญหาใด ๆ ค่ะ